เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะไปอีกที่หนึ่งเนาะที่เราพักที่นี่นะคะ YHA Coalport เนาะ2 คืนนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเดินทางต่อไปที่เวลเนาะที่เวลนะคะก็พักที่เวล2 คืนเนาะทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศเนาะก่อนออกเดินทางนะคะ เช้าวันนี้วันที่ 3 เมษายนเนาะทุกคน ดูนะคะ ดอกไม้ดอก cherry blossom สวยงามมากเลย คุณแม่ไม่สามารถที่จะจับมันถึงอ่ะทุกคน เออ นะคะ ดอกไม้สวยมากนะคะ ชมบรรยากาศข้างหลังนะคะ ข้างๆก็จะมีร้านแบบว่า เหมือนร้านขายจักรยานนะทุกคน เออ มันก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขาแบบว่าส่วนมากคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะเป็นในเชิงของ eco เนาะทุกคน เออ eco travel มีคนที่เน้นเที่ยวแบบเน้นแบบทำกิจกรรมอ่ะทุกคนเนาะ เหมือนเข้าค่ายแบบพักแรมค่ายลูกเสือค่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปั่นจักรยานนะคะ มีกิจกรรมแบบ walk hiking อะไรคะลูก What?
Do something.
What?
I want to do something.
I just แป๊บหนึ่งแป๊บมึงรอป๊าป๊าไปเข้าห้องน้ำลูกมันแล้วก็มามี่ก็เนี่ยแค่ทำไออัดวิดีโอแป๊บเดียวนะคะทุกคน โอเคแฮร์รี่อยู่ในรถเนาะทุกคนอ่ะ you wanna say hello everyone before we leave นะอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค หนูนั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกดอก cherry blossom นะลูก เออป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยแหละค่ะ จะเดินทางกลับกันแล้วเนาะทุกคน จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะพยายามเก็บภาพเก็บวิดีโอมาให้ทุกคนชมเรื่อยๆ น่าเสียดายนะคะ เราไม่ได้ไปเข้าไปชมไอ้ China Museum เนาะ เพราะว่าเขาน่าจะเปิดแบบว่า 10 โมงเช้าอ่ะทุกคน เพราะตอนนี้มันแค่แบบ9โมงครึ่งเนาะทุกคนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะบอกว่ามีกิจกรรมเนี่ยให้ทำแบบเยอะๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ใช่แค่ตรงนี้เนาะ คือหมายถึงว่า around คือเราสามารถที่จะขับรถไปเที่ยวแบบพักที่นี่แล้วก็สามารถที่ขับรถไปเที่ยวแบบครึ่งชั่วโมง 15 นาทีก็จะมีที่เที่ยวอีกแบบหลากหลากหลายที่อะทุกคนนะคะ แต่ว่าเราเลือกเรามาแค่ 2 คืนเนาะก็น่าเสียดายนะคะ เพราะว่าเรา book ที่อื่นที่เวลไว้ด้วยเนาะ2 คืนนะคะ ก็เป็นทริปสั้นๆ ทริปแบบ Eco Travel Eco Trip เนาะทุกคนเนาะGreen Accommodation นะคะทุกคนนะคะ แบบว่าท่องเที่ยวแบบ save cost อะแต่เราก็ยังสามารถที่จะแบบ enjoy เนาะเนาะ enjoy ได้เนาะด้วยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่แพงเนาะเพราะว่าที่อังกฤษเนาะก็เป็นที่รู้กันว่าค่าครองชีพสูงอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยสูงเนาะทุกคน ถ้าเราสามารถที่จะ save cost ในเรื่องของค่าที่พักได้แล้วเราก็นำเงินตรงนี้เนี่ยไปจ่ายอย่างเช่นเวลาที่เราจะไป museum หรืออะไรเงี้ยบางทีอย่างบางที่ก็ฟรีค่ะอย่างเมื่อวานเราไปอะไรอะพิพิธภัณฑ์ RFA อะไร <laughs> คุณแม่ลืมเนาะ เออ aeroplane อะ museum อะทุกคน เออ ก็มันฟรีเนาะแต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ว่าเวลาเข้าดูอะไรอย่างเงี้ยบางกิจกรรมอ่ะมันต้องจ่ายเนาะแล้วมันต้องจ่ายแพงเราก็จะ save เงินตรงนี้เนี่ยไว้ไปจ่ายในกิจกรรมพวกนั้นนะคะ แล้วเราก็มา save cost ตรงที่พักเนาะทุกคนโอเค คุณแม่ก็พูดผิดพูดถูกเนาะเพราะรีบเนาะเดี๋ยวจะออกกันแล้วนะคะ ทุกคนโอเคค่ะยังไงก็ฝากติดตามชมเนาะทุกคนถ้าใครที่เข้ามาชมคลิปคุณแม่แล้วชอบเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะคอมเมนต์เนาะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ใหม่ในอังกฤษ mom Mai lifestyle Thai-UK ด้วยแล้วกันเนาะทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ บาย